พอช่วงปลายปีแบบนี้หลายคนอยากจะไปท่องเที่ยวกันบ้างนะคะ โดยเฉพาะถ้าเห็นตามหน้า Facebook ต่างๆนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าหลายคนไปเที่ยวเมืองนอกไปเที่ยวต่างประเทศกันจนน่าอิจฉาค่ะ หลายคนบอกเงินเดือนยังไม่เยอะเลยนะคะ แต่อยากไปเที่ยวเมืองนอกกับเขาบ้างทำอย่างไรดี วันนี้มีคำแนะนำมาฝากกันค่ะ ข้อแรกกำหนดเป้าหมายก่อนเลยนะคะ ถ้าเราตั้งใจว่าอยากจะไปเที่ยวจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนไฮโซยังไงนะคะ ก็สามารถไปได้ถ้าเรากำหนดเป้าหมายชัดเจน อย่างเช่นวางแผนว่าต้นปีหน้าหรือปลายปีนี้เนี่ยอยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นสักครั้งในชีวิตนะคะ ลองกำหนดดูว่าเราเหลือเวลาอีกสักกี่เดือนนะคะ และเราต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ เมื่อเป้าหมายชัดก็จะทำให้เราสามารถที่จะเดินตามความฝันของเราได้ค่ะ ต่อมาทำบัญชีเที่ยวไฮโซไว้สักหน่อยนะคะ บัญชีเที่ยวไฮโซเนี่ยก็หมายความว่าเราจะต้องเก็บเงินประมาณสัก 10% ของรายได้ ถ้ามนุษย์เงินเดือนนะคะ เงินเดือนเข้ามาปุ๊บหัก 10% เก็บก่อนเลย เงินเข้ามา 20,000 เก็บ 2,000 บาทก่อนนะคะ ส่วนใครที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะ หรือว่ามีรายได้จากหลายทาง ถ้ารายได้ทางไหนเข้ามาก็ต้องหักทุก 10% เก็บไว้ในบัญชีเที่ยวไฮโซเนี่ยแหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็นำไปต่อยอดเงินสักหน่อย อย่าเก็บไว้กับการฝากเงินเฉยๆ ลองไปหากองทุนรวมดีๆนะคะที่ผลตอบแทนอยู่ระดับกลางๆความเสี่ยงไม่มากนัก อย่างเช่นกองทุนตราสารหนี้หรือกองทุนอสังหาริมทรัพย์ ผลตอบแทนเฉลี่ยก็ประมาณ 3-5% นะคะจะทำให้เราสามารถเพิ่มเงินจาก 10% ที่ว่าเป็น 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ค่ะ พอเห็นแล้วนะคะว่ามีเป้าหมายชัดเจน มีบัญชีเที่ยวไฮโซ ก็มาจัดการทางการเงินต่อเลยค่ะ หลายคนเนี่ยบอกว่าเวลาที่อยากจะกินกาแฟแต่ละแก้วนะคะ ลองมาคิดดูว่าเอ๊ะถ้าเราเนี่ยประหยัดกาแฟมื้อนี้ไปจะทำให้เราเที่ยวได้เร็วขึ้นไหม เที่ยวได้ไกลขึ้นหรือเปล่า ถ้าคิดแบบนี้อาจจะทำให้เรามีกำลังใจที่จะตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปบ้าง แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าค่าใช้จ่ายที่แพงที่สุดเวลาจะไปเที่ยวก็คือค่าตั๋วเครื่องบินค่ะ หลักหมื่นทีเดียวถ้าเราไปเมืองนอกนะคะดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะคะ ลองหาตั๋วเครื่องบินราคาประหยัดของบรรดา low cost airline เวลามีการจัดโปรโมชั่น แต่จะต้องวางแผนนานหน่อยนะคะจะครึ่งปีหรือ 1 ปีก็ได้ แต่ทำให้เราประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้เยอะทีเดียวค่ะ หรือไม่ถ้าใครมีบัตรเครดิตนะคะ ก็ลองนำคะแนนที่เรามีอยู่ไปใช้แลกไมล์นะคะ เพื่อแลกตั๋วเครื่องบินก็ได้ด้วยเหมือนกัน สุดท้ายนะคะเรื่องของที่พักค่ะ ต้องเลือกที่พักแบบราคาประหยัด ซึ่งก็มีให้เลือกหลากหลายทีเดียวนะคะทำได้แบบนี้ไปเที่ยวเมืองนอกได้สบายเลยละค่ะ